กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวยามบ่ายทางสวทตรัง FM 91.25 MHz กันนะคะกับช่วงของข่าวเด่นเป็นประเด็นในช่วงแรกกันค่ะมากันที่เรื่องของการเตือนภัยนะคะในช่วงของ 17-20 ธันวาคมนี้โดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ค่ะเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ 10 จังหวัดนะคะโดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ค่ะเขาได้ออกประกาศนะคะเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ฉบับที่ 57 ค่ะหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้คาดการณ์สภาพอากาศว่าจะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ 17-20 ธันวาคมนี้จากอิทธิพลมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นี้นะคะก็จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะก็จะทำให้ภาคใต้นี้นะคะมีฝนตกหนักบางแห่งเบื้องต้นเนี่ยได้ประเมินวิเคราะห์สถานการณ์น้ำด้วยฝนเนี่ยนะคะคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนค่ะเขาพบพื้นที่นะคะที่เสี่ยงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำช่วงดังกล่าวค่ะโดยต้องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและน้ำท่วมขังในจังหวัดสุราษฎร์ธานีบริเวณอำเภอกาญจนดิษฐ์เกาะสมุยเคียนซาชัยบุรีชัยยาดอนสักท่าฉางพระแสงพุนพินเมืองสุราษฎร์ธานีและก็เวียงสะค่ะแล้วก็ที่ภูเก็ตนะคะบริเวณอำเภอเมืองภูเก็ตกระบี่บริเวณอำเภอเกาะลันตาแล้วก็เหนือคลองค่ะนครศรีธรรมราชก็ที่บริเวณอำเภอขนอมเฉลิมพระเกียรติชะอวดเชียนใหญ่ท่าศาลาทุ่งสงก็ที่นพิตำปากพนังพรหมคีรีพระพรหมที่เมืองนครศรีธรรมราชด้วยนะคะร่อนพิบูลลานสกาและสิชนค่ะที่ตรังก็บริเวณอำเภอกันตังแล้วก็อำเภอหาดสำราญพัทลุงก็บริเวณอำเภอกงหลาเขาชัยสนควนขนุนตะโหมดบางแก้วปากพยูนป่าบอนนะคะป่าพยอมเมืองพัทลุงศรีนครินทร์แล้วก็ศรีบรรพตที่สงขลาบริเวณอำเภอกระแสสินควนเนียงจะนะเทพาบางก่ำเมืองสงขลาระโนดรัตภูมิสทิงพระสิงหนครแล้วก็หาดใหญ่ปัตตานีก็บริเวณอำเภอโคกโพแม่ลานและหนองจิกยะลาบริเวณอำเภอรามันเมืองยะลาทานโตบานังสตาและกงปีนังค่ะแล้วก็ที่นราธิวาสที่อำเภอเมืองนราธิวาสตากใบเจาะไอร้องบาเจาะยี่งอแว้งสุไหงโกลกสุขิรินและรือเสาะนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะเขาก็ให้เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันแล้วก็ระดับน้ำล้นตลิ่งบริเวณแม่น้ำสายหลักแล้วก็ลำน้ำสาขาของแม่น้ำตาปีนะคะ แม่น้ำพวงดวงพุ่มดวงแม่น้ำปากพนังแม่น้ำตรังคลองชะอวดแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำปัตตานีแม่น้ำบางนาราแล้วก็แม่น้ำโกลกค่ะแล้วก็เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีแนวโน้มปริมาณน้ำสูงกว่าเกณฑ์ปฏิบัติการเก็บกักน้ำสูงสุดนะคะอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากกว่า80%แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเสี่ยงที่จะมีน้ำล้นกระทบพื้นที่ด้านท้ายน้ำค่ะโดยเฉพาะเขื่อนบางลางนะคะให้พิจารณาบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบหรือว่าเกิดผลกระทบให้น้อยที่สุดค่ะที่บริเวณท้ายเขื่อนนะคะทางนี้ทางกอนช.ค่ะเขาก็ยังได้กำชับด้วยนะคะว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็พื้นที่เสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำพร้อมปรับการบริหารจัดการน้ำในแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กน้ำในลำน้ำเขื่อนระบายน้ำแล้วก็ประตูระบายน้ำให้สอดคล้องกันตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำค่ะแล้วก็อิทธิพลของการขึ้นลงของน้ำทะเลก็ต้องดูด้วยนะคะโดยเร่งระบายแล้วก็พร่องน้ำรองรับสถานการณ์ฝนที่คาดว่าจะตกหนักรวมทั้งซ่อมแซมแนวคันบริเวณริมแม่น้ำแล้วก็เร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลากกันด้วยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะหรือว่ากอนช.เขาเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากช่วง 17-20 ธันวาคมนี้นะคะแหมนะก็เป็นอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะยิ่งประชาชนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอย่างจังหวัดตรังซึ่งเตือนที่ อำเภอกันตังแล้วก็อำเภอหาดสำราญซึ่งอยู่ใกล้กับทะเลค่ะก็ต้องดูในส่วนของน้ำขึ้นน้ำลงน้ำทะเลหนุนกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของทางกระทรวงสาธารณสุขเขามีการเปิดศูนย์ตรวจสอบการกระทำผิดทางเทคโนโลยีเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะคะจะน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ